ให้ยายจิ๋มมาทำไอติมคงจะดีเนาะ ดีไหม
ถ้าบ่นเก่งนะ
โหบ่นบ่นเก่งลุงก็บ่นเก่งเหมือนกัน อันนี้น้องจูนนะครับมาทำ เป็นครั้งที่สี่
ซื้อได้ไหมสามห้าบาทได้ไหม
ได้ได้ได้
ไม่ได้ซื้อมาของเซอร์มานานแล้ว
สำหรับ สำหรับซาจิลดให้พิเศษ
สามห้าบาทได้
ได้เดี๋ยวให้พี่จูนทำเสร็จก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวซาจิค่อยทำ
พี่ทูน
พี่จูนไม่ใช่พี่ตูน ไม่ใช่บอดี้สแลม
ขอกินนิดนึงได้ไหม
กินให้หมดไปเลย อย่าเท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 
เราเนี่ย ใส่เรา
อย่าเทลงถังขยะถังขยะมันรั่ว ถ้าเทก็เทลงถังน้ำถังน้ำทั้งนู้นน่ะ
น้ำนี้มาเซอร์ไม่กินเหรอ
มาเซอร์ไม่กินแล้วมัน อิ่มมากแล้ว อันนี้
จีน
น้องเจนนะครับ ให้แจนใช่ไหม
จีน
เจนอันนั้นแจน อันนี้ อันนี้จูน
ไปมันไปตรงกดสั่งแล้ว
ยัง จ่ายตังค์ยัง จ่ายตังค์ก่อนจ่ายตังค์เสร็จกลับบ้านได้ โห กลับเร็วจัง
ใกล้กลับแล้วเหรอ
ยัง
ไม่หมายถึงว่าเติร์น
เต้ย เติ้ลกับเติ้ลกับซาจิทำด้วยกันใช่ไหม
ใช่
ได้
กลับสาม
กลับสามทุ่ม
สามสี่กลับ
เดี๋ยวให้พี่จูนทำก่อน
ทำไม
เดี๋ยวดูฝีมือการม้วนของพี่จูน วันนี้เป็นวันดีเดย์มาครับอาจจะได้กินฟรีถ้าตอบคำถามถูก พร้อมยัง พร้อมตอบคำถามยัง
เดี๋ยวเตอร์ขอลองชิมหน่อยได้ไหม
ได้ยาสีฟันอัดเม็ด
เตอร์ขอชิมหน่อย ขอชิมหน่อยนะ
ไอ้อันนั้นไม่อร่อยเติ้ลไม่อร่อยไม่อร่อย อันนี้อร่อย อันนั้นลองชิมดูดิ
ยาสีฟันอาเม็ดอันนี้ยาสีฟันอาเม็ด
ใช่
อันไหนอร่อยอันนี้อร่อยที่สุดแล้ว เกลียดไม่สวยเลย
ไหนขอดูขอดูความแข็งก่อนอีกแป๊บหนึ่งอีกแป๊บหนึ่ง
ยาสีฟัน
พร้อมตอบคำถามยัง
ทุกคนหลอกกันเลย
ตอบถูกได้กินฟรีนะไม่ต้องจ่ายตังค์
พี่จูน
พี่จูนสนใจไหม อันนี้ไม่ใช่คำถามคณิต
ทำไมพี่อ้วนพี่ใหญ่ทำขึ้นเสียง
อันนี้ก็ได้
ถามเกี่ยวกับโดนัท พอแล้ว
มาเซอร์
ฮะ
อันนี้เขียนว่าอันเหรอ
อ่า
ชื่ออัน
ไม้หนึ่งอัน
หนึ่งอันอ๋อ หยิบคนละหนึ่งอันเหรอเขาไม่อร่อยเองอย่างอ่ะ
สาจีทำไอติมเสร็จก่อนค่อยกิน
โดนแกล้งโดนแกล้ง
จูน ทำไมโดนัทถึงทำรูตรงกลาง
ลองกิน
ให้ตอบสามครั้ง
นี้ดิเนี่ยเนี่ยลองกินดิ
ฮะ
กินเปล่าเนี่ย
ไม่ได้เรียน
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวกับเรียน
มาเหอะเนี่ย
อ้าวม้วนได้แข็งแล้ว แล้วจีอย่าเพิ่งกินเดี๋ยวรอทำไอติมให้เสร็จค่อยกิน
ให้ให้พี่จูนเสร็จก่อน
เนี่ยเสร็จแล้วเนี่ยเหลือแค่ม้วน
ผมจะกลับแล้ว
เห็นไหมล่ะนานเริ่มแข็งแล้ว เดี๋ยวรอทำทำไอติมให้เสร็จก่อนโอ้สวยสวยสวยนี่นี่มาดูพี่จูนม้วนสวย จูนพอจูนม้วนเสร็จแล้วจูนก็เอาหลบเพราะงั้นเดี๋ยวมันจะชนกันแล้วมันก็จะ มันก็จะแตกเพราะนั้นอันไหนเราม้วนแล้ว กินกับพี่จูนไหมเนี่ย
ไม่รู้เอาแล้วจ้างผมก่อน
พี่จูนแบ่งกินไหม
ไม่กินก็ไม่ต้องกิน กินคนเดียวได้ไม่ชอบ
อย่าเพิ่งรอให้ทำไอติมให้เสร็จก่อนค่อยกิน แล้วจีอย่าเพิ่ง เติ้ลอย่าเพิ่ง เนาะ
ไม่สวย
ดื้อเนาะ ไม่เหมือนแจงเลย
อยู่บ้านมันดื้อกว่านี้อีก
เติ้ลอย่าเพิ่งกิน
เมื่อกี้ตกเก้าอี้ เมื่อกี้หงายหลัง
สวยยัง
วันนี้ของจะหมดร้านแล้ว
เกือบล้มแต่แต่เก้าอี้
อร่อยไหมกินไส้กรอก กินคนเดียวมันไม่ชวนลุงเลย ไม่ชวนพ่อกินเลย
ไม่ใช่พ่อ
เอาไม่ใช่พ่อเหรออ่า
เพื่อนพ่อ
อ๋อเพื่อนพ่อ ทำไมหน้าตาเหมือนกันเลยนึกว่าพ่อเนี่ย
ไม่เหมือน
เหมือน ไหนไหนลุงเนี้ยให้ อ๋อแข็งจริงมันไม่ได้เลย
พี่ยังไม่ได้กิน
อ้าวใส่แก้วเลย เละเหมือนเดิม เออ อย่าเพิ่งกิน
ได้กิน